ก็สวัสดีทุกคนครับที่นี่ด้วยนะครับผมก็แล้วก็กลับมากันอีกแล้วนะครับผมอยู่กับผมนับนายต้นนะครับผมตอนนี้ก็จะมา ทำคลิปแบบ อันนี้ครับแบบน่าจะมีสาระอยู่นะเออก็น่าจะมีสาระอยู่นะครับผมคือเอาผลมังกรไล่ฆ่ามอนทุกตัวในเกมนะครับผมคือมอนบอสนะครับผมเป็นที่เป็นเน้นว่าเป็นบอสนะครับผมบอสอะไรเงี้ยเออเคยุเคยุนับรวมนะเคยุนับรวมด้วยนะอืมใครอยากเห็นแบบผลมังกร versus บอสนะครับผมก็ดูได้นะครับผมแต่ก่อนที่จะไปดูนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดทุกอย่างที่มันมียกเว้น dislike นะครับผมหรือว่าจะกดก็ได้แล้วแต่เราเล่นไม่กดดีกว่านะครับผมอ่าก็ จะคร่าวๆจะให้ดู stat กันเลยนะครับ stat ก็ประมาณนี้นะนี่เช็ค gravity อยู่นะนี่อันนี้ตามผมนี่ก็นี่ stat ก็ตามนี้นะครับผมเทนแต่ก็ฟุกินเข้าไปครับมาเราก็เป็นมังกรละอืม ก็จะเอาผลมังกรไล่ฆ่าทุกตัวในนี้ด้วยนะครับเอารวมถึง One for All ด้วยนะเออกุดด้วยนะอืมนี่นี่ก็จะเอาไล่ฆ่าเลยนะครับผมโอเคผมจะเก็บอาวุธพวกไอของพวกนี้ก่อนแล้วกันโอเคป่ะเดี๋ยวขอเก็บสักแป๊บหนึ่งโอเคแล้วก็เก็บกันไปละหลายส่วนเลยนะครับผมมานี่คืออาวุธที่เราจะใช้นะครับผมมาแล้วก็ผลมังกรนะครับผมอย่างนี้เลยนี่เป็นประมาณอย่างนี้เลยนะครับผมอ่าดูเห็นป่ะนี่โคตรเท่ทุกคนสุดยอดเลยนะครับผมอ่าตอนนี้ผมเพิ่งเข้า map มานะบอสยังไม่เกิดนะครับผมอ่าก็รอบอสกันเกิดกันนึงแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวตัดไปตอนบอสเกิดมาทุกตัวแล้วโอเคป่ะไปตัดวู้อ่าทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับทุกคนที่เราจะใช้ One for Deku กับ เอ่อผลไม้ปีศาจมังกรนะครับผมตบบอสแล้วนะครับผมโอเคป่ะก็จะไปทำการตบบอสตัวแรกเลยนะครับคือบอสตัวนี้นะครับผมมาเป็นบอสของกระต่ายนะกับบอส noob ตรงนี้แล้วก็บอสเอ่อตรงนู้นนะครับน่าจะเป็นบอสนะน่าจะใช่เดี๋ยวต้องปรับภาพก่อน โอเคโอเคประมาณเอออ่ะโอเคประมาณนี้ภาพประมาณนี้โอเคสวยงามครับตรงนี้เสร็จแล้วก็บอสตรงนี้นะครับบอสตรงนี้ต่อแล้วตรง sand sand เสร็จปุ๊บตรงนู้นเลยนะครับผมมา ก็ประมาณนี้นะครับผมไปเราไปกันเลยดีกว่านะครับผมที่แรกนะครับผมคือข้างบนนั้นนะครับผมไปเราจะไปกันเลยนะครับผมมาเร็วมาเร็วโอเคมาเราก็จะใช้ผลมังกรเปิดก่อนเลยนะครับผมมาเครื่องมาคีแล้วนะอืมอ๋อ skill ไม่โดนอ๋ออืมอืมโอเคตัวแรกผ่านไปครับผมเอาชิวชิวครับชิวไปไปตัวสองเลยดีกว่าครับทุกคนครับผมก็เฮ้ยมันชิวมากเลยนะเออก็โกมากนะครับผม มาแล้วตัวที่สองมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปเอ่อเปิด One for All เซน่ามาเลยนะครับผมมา One for All Smashing โอเคครับแล้วก็ต่อยไปเลยนะครับผมอย่างนี้เลยเมื่อกี้ลืมเปิดอะไร full calling นะครับผม damage มันเลยเบาอืมอืม อืม เฮ้ยมันหายโอ้นี่ไงโดนโดนเต็มเต็มอืมโอ้ยโหดมากตีแรงมากนะครับผมโอ้ เฮ้ย โอ้ stat stat ก็ประมาณนี้นะครับ stat ประมาณนี้โอเคก็สามารถใช้กันได้นะครับทุกคนเฮ้ยมันโคตรดีเลยว่ะทุกคนไปเราจะไปอีกที่หนึ่งเลยนะครับผมโอเคป่ะก็เป็นทูยูรูครับผมก็ไปกันเลยนะครับผมเอ้ยตอนนี้มันก็รู้สึกว่าชิวๆนะเออมันก็ไม่ยากนะครับผมไม่ใช่ทูยูรูต้องไป noob ก่อนนะครับเป็น noob สวอตตัวนั้นนะครับไปมาแล้วมาแล้วนี่มาแล้วโอเคมาเรามาแล้วใช่ป่ะไปเลยนะครับผมจัดการ อืมอืมอืมอย่างละโอ้ยฟันแรงเกินฟันแรงเกิน เฮ้ยเดี๋ยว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 สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว อืมอืมอืมโอ้โอ้โอ้ for full calling ทุกคนแม่งมันสู้ยากมากเลยนะครับผมก็แล้วสักพักก็สักแป๊บนึงลั่นเอ้ยไม่ต้องละเข้าไปเลยเอ้ยยิง อืม อ่ะตายแล้วทุกคนนี่ไงมันเกิดใหม่แล้วโอเคก็ ชิวๆนะครับชิวๆนะครับเพราะว่ายังไม่ถึงเอ่อตัวยากนะครับตัวยากอยู่สองตัวท้ายคลิปนะครับผมก็นั่นก็คือตัวยากนะครับผมโอเคป่ะเราจะไปกันเลยนะครับผมที่ ทูยูรุนะครับผมไปทูยูรุเรื่องคันนี้ก็พร้อมสู้ครับผมก็ easy นะเนี่ยไม่ไม่ยากไม่ง่ายนะครับผมไปไปต่อดีกว่ามาแล้วมาถึงยูรุแล้วมามาเลยฮึบ for for calling อืม อุ้ย อืมเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ย ก็มังผลมังกรนะครับผลมังกรก็ มันยังมีจุด เปลี่ยนเล็กๆน้อยๆคือมัน เนี่ย <laughs> เฮ้ยมันหลบได้ โอ้มันมันแบบเป็นเป้านิ่งสักแป๊บหนึ่งเลยไหมมันสักแป๊บหนึ่ง <coughs> ยิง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  อืม ยิงยิงไปทีนึง อืม โอ้ ผมว่าโมจิฆ่าง่ายกว่านะครับผมโมจิฆ่าง่ายกว่ามังกรฆ่าไม่ได้เลยนะครับผมอืม อืม เดลาแวไปทุกคนครับไม่มัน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 ตายยากมากเลยนะทุกคนเลือดผมจะหมดแล้วเนาะอืม โอเคครับดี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 สวยงาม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  อืม เฮ้ยเชียร์จะตายทุกคนจะตายจะตายแล้วฮึบฮึบฮึบ ปิ้วหลบห้าตัวแตกโหอะไรเกินนะครับผมก็ ชิวๆไปชิวๆไปดูเลือดดูเลือดเลือดไม่ค่อยเยอะนะครับผมเพราะเลือดมันเพิ่มเยอะเหมือนกันโอเคก็ ชิวๆไปนะครับตอนนี้แล้วก็ไปเหลือตัวสุดท้ายเหลือตัวสองตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมที่ยากนะครับผมก็ไปตรงนั้นอยู่อยู่ก่อนนั้นนะครับผมโอเคจะไปแล้วนะครับทุกคนครับก็ไป มาแล้วนี่เฮีย ลงมาแล้วทุกคนผมลงมาแล้วนะครับผมก็เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่งมาแม่งเปิดเลยนะทุกคน ยิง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 โอเคโอเคโอเคโดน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 มามามานิ่งอะรู้สึกว่า ไม่ชอบเลยนะครับเพราะว่า เอ้ย โอ้โดนไหมวะโดนโดนสวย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 เออเออเอาเอาหายหายแสนหายโอเคก็ต้องแบบ time lapse ทุกคนถ้าไม่ time lapse มันจะกินเวลานานนะทุกคนโอเคป่ะเดี๋ยวผมจะ time lapse นะครับทุกคนก็ นิดหนึ่งไป เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหมันจุกหลบทุกคนโอ้โหโอ้ my god โอ้ตอนนี้มันก็เปิด bad time แล้วทุกคนโอ้โหโอ้ อืมมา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  ไอ้ไม่โดนเนี่ยนะ เฮ้ยเอ้ยจ้า โอเคเราพอดีกว่าทุกคนจริงมันเนี่ยไม่มันสู้ไม่ได้นะครับผมมันมันหลบไปหลบมาอย่างเดียวนะหนึ่งก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปสู้ดูอีกรอบนึงไป โอ้โอ้ สู้ไม่ได้ครับผมเราสู้มันไม่ได้นะครับผมแต่ไม่เป็นไรเว้ยนี่เหลือบอสอีกตัวหนึ่งครับผมคือที่ผมตายแล้วไม่สู้ต่อนี่คือว่า challenge เราคือตายได้แค่หนึ่งรอบแล้วนะครับบอสต่อไปคือบอสเคยูครับผมคือยากของแท้ทุกคนถ้าตายก็คือจบเลยนะครับล่วงเลยนะครับผมโอ้ ไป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 เราเหลือบอสสุดท้ายแล้วครับทุกคนก็ไปกันเลยครับผมไป โอเคไปกันแล้วครับก็อาจจะตัวแตกได้นะครับผมเราต้องระวังนิดนึงต้องแบบ ค่อยๆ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 ลงมาปุ๊บขึ้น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 ปุ๊บปุ๊บ เออ เฮ้ยโอ้โห โอ้ดูเลือดมันดีทุกคนเลือดมันก็เยอะอยู่โอเคก็ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งไม่ไหวไม่ไหวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง โอเคมาแล้วทุกคนมาแล้วไปดึงลงมาสุดท้ายยิงกันยิงกันยิงยิงนั่นหนึ่งโอ้ไม่โดน โอ้ยโอ้มันดึงเลย อืมทุกคนโอ้ชิบหายแล้วทุกคนโอ้ โอ้ยไม่ได้ไม่ไหวไม่ไหวโอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบอ้อ ไม่ไหวทุกคนเนาะ ก็ ก็เราก็จะจบกันเพียงเท่านี้ดีกว่านะทุกคนนะครับก็ สู้ไม่ไหวนะครับผมมาก็ผลบวกอันนี้ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับผมมาคือผลมังกรบวกกับวันฟอร์เดกุนะครับไม่ประสบผลสำเร็จแน่ๆเลยครับผมเพราะว่าจากการที่เราสู้มาแล้วนะครับผมสู้ไม่ได้ทั้งสองตัวเลยนะครับผมเศร้ามากเลยนะครับผมก็ก็เดี๋ยวจะ ขอจบการทดสอบครั้งนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเพราะว่าการทดสอบเราจะตายนะแค่ครั้งละรอบนะครับผมแต่ว่าเมื่อกี้สองรอบมันไม่ไหวคือจะหาวิธีแบบหนึ่งรอบแล้วฆ่าเคยูให้ได้นะครับผมกับแซนแบบง่ายๆก็น่าจะมีอยู่นะครับการฆ่าแซนก็มีเอ่อการฆ่าแซนหนึ่งรอบก็ได้อยู่นะครับแบบไม่ต้องตายเออก็ใช้คลิปของผมได้นะครับไปดูคลิปคลิปเก่าๆคลิปเก่าๆของผมได้นะครับผมโอเคป่ะก็ ก็ตอนนี้ก็เศร้าอ่ะทำไมสู้เคยูไม่ได้แต่เคยูเลือดเลือดเลือดลดเยอะเยอะอยู่นะเออไม่ใช่ว่าแบบตีไม่เข้าอะไรเงี้ยนะเออก็แต่ก็ดีเหมือนกันนะครับผมในการที่ทดสอบอย่างนี้นะครับจะให้คนอื่นจะให้คนดูดูแบบว่าแบบเฮ้ยถ้ามันบวกกันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออก็จบคลิปแล้วนะครับผมก็ขอเอ่ออำลากันด้วยนะครับผมเออก็ขอฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมก็ฝากกันกดเลยนะครับผมโอเคนะแล้วก็เอ่อมีอะไรบอกนะครับฝากเข้า Discord ด้วยครับผมแย่โอเคก็ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายครับ see you again next time ครับผมบ๊ายบาย